กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าค่ะ ผู้อยู่ทางใกล้และก็ทางไกล ผู้อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ข้าเป็นคลิปที่ 2 พี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหน่ายผู้ข้าเด้อเจ้าค่ะ เนาะ จักหน่อยพัดสิว่า โอ้ย อันใดก็เว้าแต่อันเก่าๆ จะมาเบื่อมาหน่ายแท้ คลิปก็มีแต่คลิปแบบเก่าๆ ซ้ำซาก พัดสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผู้ข้าก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกรวยจีบเจ้าค่ะ กรวยจีบ ณ ที่นี้เนาะ เอาไว้เฮ็ด เขาเอิ้นหยังพี่น้อง เอาไว้เฮ็ดโตปิดขนมเนาะ เวลาเฮ็ดขนมใส่ถ้วยแล้วก็เอาไว้กวบก็ได้เจ้าค่ะ เป็นกรวยจีบ หรือว่าสิเอาไว้ใส่พานธูปเทียนแพ พานขอขมาก็ได้เนาะเจ้าค่ะ มาเบิ่งมาชมนำกันเจ้าค่ะ ว่ากรวยจีบที่ผู้ข้าเว้าถึงนี่มันเฮ็ดแนวใดเนาะจ้า อันดับแรกให้เฮาฉีกใบตองไว้เด้อเจ้าค่ะ ใบตองนี่ให้เฮาฉีกไว้เสมอกันเนาะ ความกว้างก็สิฝ่ามือกว่าเนาะเจ้าค่ะ เราสิใช้ทั้งเบิดแปดแผ่นถึงเก้าแผ่นเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ ฉีกไว้เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้ผู้ข้าได้เฮ็ดไว้แล้วเจ้าค่ะ ได้เฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ เพราะว่าเพื่อความรวดเร็วของคลิปพี่น้องจ๋า คันสิมานั่งเฮ็ดให้เบิ่งเบิดซุกีบมันก็สิช้าเนาะจ้า หลังจากนั้นบัดนี้พี่น้องเจ้าค่ะ ให้เฮาพับใบตองเนาะนี่เด้อ หนึ่ง สอง สาม นี่ให้มันได้สามทบแนวนี้จ้า พอได้สามทบแล้วพับเป็นกีบมา เป็นกีบสามเหลี่ยมมาเจ้าค่ะ แล้วเอาทรายนี่ซ้อนเข้าไปในนี่เจ้าค่ะ นี่สิได้เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นก็ใช้แม็กแม็กไว้จ้า แม็กไว้ให้อยู่หั่นแหละพี่น้องจ๋า นี่ ปะ หนึ่ง เบิ่งเด้อ สอง สาม พุ้นได้มีการบอกเขาเจ้าว่าเบิ่งเด้อ <laughs> พับเป็นสามกีบนะนี่แล้วเนาะ พับตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมลงมาจ้า เอาทรายสามเหลี่ยมนี่สอดเข้าไปทางในเนี่ย บอกพี่น้องเนี่ย เอาสอดเข้าไป อย่าสอดเข้าไปเลิกหลาย สอดเข้าไปพอส่ำนึง พออยู่ พอเฮาได้แม็กนะพี่น้องจ้า แล้วก็แม็ก นี่ พอแม็กเสร็จทั้งเบิดแปดอันเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอได้ครบแปดอันแล้ว บัดนี้เฮาสิมาประกอบเป็นกรวย พี่น้องจ๋า กรวยจีบ เอามาวางกันแนวนี้เด้อจ้า นี่ เอาสันหม่องนี้กับหม่องนี้มาวางจุกันแนวนี้ วางจุกันแล้วเห็นไดแม็กจ้า แม็กติดกันให้อยู่แนวนี้จ้า เฮ็ดเรียงไปเรื่อยๆ บัดนี้ นี่ เฮ็ดเรียงไปเรื่อยๆ จนครบแปดอันจ้า นี่ ถ้าใบตองบ่เท่ากันก็สิบ่งามพี่น้องจ้า พอเฮาได้แบบนี้ครบ 8 อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 จับให้เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละมุมแต่ละอันเนาะ หลังจากนั้นจับขึ้นมาบัดนี้พี่น้องจ๋า หักตัวนี้ ตัวแรกนี่มาทับใส่ตัวนี้ นี่มาทับใส่กันแนวนี้ ใช้แม็กแม็กจ้ะ นี่แม็กให้อยู่เลย เฮาก็สิได้ลักษณะประมาณแบบนี้เนาะพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นทางใต้เฮาก็เจียนให้เรียบร้อยเจ้าค่ะ ใช้กรรไกรตัดเจียนออกให้เรียบร้อยเลยเด้อจ้า หลังจากนั้นเฮาสิได้เป็นลักษณะแบบนี้เนาะเจ้าค่ะ พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วพี่น้องเจ้าค่ะ บ่ต้องห่วงเด้อจ้าว่ามันสิบ่งาม เฮาก็เฮ็ดกรวยอีกหนึ่งชิ้นเจ้าค่ะ ใช้ใบตองทำกรวยหนึ่งชิ้นเจ้าค่ะ นี่ ซ้อนใบตองสองอันก็ได้จ้ะ เฮ็ดเป็นกรวยแล้วก็สิพับเป็นสันหน้านาง ไผสิพับก็ได้ บ่พับก็ได้เด้อเจ้าค่ะ สันหน้านางนี่ ผู้ข้าอยากพับ นี่ ใช้แม็กแม็กจ้ะ หลังจากนั้นก็ตัดแต่งกรวยนี่ให้งาม ให้สม่ำเสมอกันเนาะ จากนั้นก็สวมลงไปในนี่เลยจ้ะ สูงโพด สูงโพด ที่จริงมันต้องสั้นกว่านี้หน่อยนึง ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดตัวกรวยจุกเนาะ มาปิดใส่นี่ พี่น้องเจ้าค่ะ ผู้ข้าเอาออกไปสองอันเนาะ ปกติมันเป็นแปดให้เหลือหก เพราะว่าช่วงใบตองเฮามันสั้น ช่วงใบตองเฮาสั้น เวลาเฮามาใส่แปดอะ มันเบิ่งคือมันดูเตี้ย พี่น้องจ๋า ผู้ข้าก็เลยเอาเหลือแค่หกเนาะ แล้วก็กรวยนี่ก็ใส่ประมาณแบบนี้เนาะเจ้าค่ะ ปิดใส่ประมาณแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นผู้ข้าสิลองโต๊ะปิดหรือว่าตบแต่งฮอยแม็กนี่เด้อเจ้าค่ะ โดยการใช้ใบตองอ่อนเนาะจ้า โดยการใช้ตองอ่อนเด้อพี่น้องเด้อในการปกปิดเนาะ พับเป็นกีบผกาจ้า นี่เอิ้นว่ากีบผกาเด้อจ้า นี่ ได้กีบผกาลักษณะแบบนี้ เฮาก็สิวางลงไปเลยจ้ะนี่ ไผอยากใช้ด้ายเย็บก็ได้เด้อจ้า แต่ผู้ข้าก็ใช้แม็กคือเก่า แต่เวลาเฮาแม็กรอบนี้เฮาสิแม็กให้มันดูดีแล้วก็บ่ให้มันหกนะพี่น้องจ๋า แม็กให้มันงามขึ้นกว่าเก่า เว้าง่ายๆซะ นี่ เป็นกีบผักกาใส่แบบนี้จนอ้อมเลยจ้ะ จนอ้อมเลยเด้อจ้า อันนี้เอาไปปิดถ้วยขนมหวานหรือถ้วยอาหารถ้วยกับข้าวเวลาเราไปถวายพระก็ได้เด้อจ้า กรวยจีบแบบนี้เนาะจ้า ทุกมุมเลยเราจะมาแปะใส่แนวนี้จ้ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามขึ้นเนาะพี่น้องจ๋า บางคนเขาเจ้าก็สิใส่ด้ายเนาะ นี่ พอเราแม็กแบบนี้แล้วเราก็หาตองมาปิดอันนี้อีกรอบนึงก็ได้จ้ะ ถ้าบ่อยากให้เห็นแม็กแท้ๆหั้นนะ ง่ายๆ พี่น้องจ๋า ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันบัดแล้วเลยเนาะจ้า เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเจ้าค่ะ กรวยจีบของเฮาเนาะเจ้าค่ะ สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเจ้าค่ะ อันนี้คือเฮ็ดแบบง่ายๆ เลยเนาะ ถ้าพี่น้องสิใส่ลวดลายก็จับใบตองสานใส่หม่องนี้ก็ได้เนาะเจ้าค่ะ จับใบตองสานใส่หรือใบก้านบักพร้าวสานใส่เพื่อความสวยงามเนาะเจ้าค่ะ เอาไปปิดขนมพี่น้องเจ้าค่ะ หรือว่าปิดกับข้าวหรืออาหารเวลาไปถวายพระเนาะเจ้าค่ะ ส่วนตรงนี้ก็ให้พี่น้องใช้ด้ายเย็บเลยเด้อเจ้าค่ะ ถ้าอยากให้แน่นหนาถาวรหรือว่าใช้กาวฮ้อนติดก็ได้เด้อจ้า ตอนนี้ผู้ข้าบ่มีกาวฮ้อนก็เลยได้เสียบให้เบิ่งธรรมดาเนาะ เป็นแนวใดพี่น้องติชมกันเข้ามาได้เด้อเจ้าค่ะ ว่าถึกอกถึกใจบ่เจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ สำหรับกรวยจีบของเฮาเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเจ้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนเจ้าค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ ผิดพลาดแนวใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า